นี่อุ้ยอืม นี่
เราเรามาทำ
อ๋อได้ครับพอเซ็ตเสร็จแล้วไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เชิญเลยครับผมมาทำเครื่องดื่มกันหน่อยแต่เป็นแบบว่ามีภารกิจให้กับพี่หมากพี่คิมหน่อย
ครับ
เอาให้แบบทายใจกันละกันทำเครื่องดื่มให้กันละกัน
อ่า
พี่คิมต้องทำให้พี่หมากพี่หมากทำให้พี่คิมงั้นเลือกเลยเรามีเนี่ยฮะมีทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มีรสส้มมีแอปเปิล
ครับ ครับ
อยากจะเลือกอะไรให้ใครพี่คิมมีในใจไหมครับ
มีค่ะ
อ่าถ้าถ้าเป็นพี่หมากน่าจะชอบเครื่องดื่มรสอะไรดี
งั้นทำเลยนะคะ
เอาได้ครับหรือว่าหรือว่าบอก
ไม่จริงๆอ่ะเราเราก็แอบเลือกกันมาแล้วไงเราแอบเลือกกันมาแล้วเราเขียนพร้อมกันเลยไหม
อ๋อเหรอ เอาได้เลยครับเชิญเลย
เออ
นี่อ่า
อะไรครับ อะไร
อ่า
นี่
เป็นบลูเบอรี่ให้กับพี่หมากส่วนพี่หมากเลือก
ครับเพราะ เพราะไหมเพราะมีเหตุผลไหมทำไมถึงเลือกว่าบลูเบอร์รี่
ก็ พี่หมากเป็นผู้ชายแบบแมนแมนแล้วก็ชอบไปเที่ยวแบบทะเลไปเที่ยวเขาอะไร
อืม
อ่
อย่างเงี้ยแล้วก็เลย
อ่า
า
รู้สึกว่าแบบสีฟ้าน่าจะ
อื
พี่หมากน่าจะชอบ
ม
ครับผม
แต่จะไปสนใจเขาทำไมมีเราอยู่แล้วนะฮะ
ขอบคุณครับที่แบบยิงมาเรื่อยๆนะ
เมื่อกี้ว่าจะเล่นนะแต่ว่าเขิน
เอาเหรอ เกินเกินเกินปล่อยให้ทางนี้เล่นดีกว่า
เออครับ
เดี๋ยวชงให้โอเค
ครับผมส่วนผมนะครับเลือกสีแดงครับผมก็ เห็นหน้าแล้วรู้สึกสดใส
แม่
ทุกวันนะฮะ สดใสซาบซ่านฮอตนะฮอตด้วย
อ่
ฮอต
เออสาวฮอตสาวฮอต
า อ่า
เหมาะกับสาวฮอต
น้ำแข็งใสเขาเรียกหวานเย็นแต่ที่เธอเป็นนี่เรียกหวานใจใช่ไหมฮะ
ไหนใครประโยคอะไรอีกครับพูดมา เออ ดีดีดี
เอ้าแต่อย่าเพิ่งไปไหนเมื่อกี้เราเราได้เทไปเป็นที่เรียบร้อยกับส่วนผสมแรกสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือน้ำดื่มเย็นๆใช่ไหมฮะประเทศไทยร้อนเหลือเกินเราก็ต้องมีน้ำดื่มที่มันเย็นๆเนอะอ่ะเดี๋ยวแบมช่วยนี่เลยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วและทำให้ทุกคนเห็นเลยทีนี้กล้องครับซูมเข้ามาอย่าซูมหน้าแบมซูม
ครับผม
Coway Prime ฮะ <laughs> ขอให้ขยับมาหลังนิดนึงโอเคขยับมาด้านหลังโอเคครับเพราะว่ามันจะวางแก้วตรงนี้เหยียบตรงนี้นะครับตามที่เห็นอยู่ที่จอตรงนี้เลยนะฮะกับปุ่มนี้โหมดนี้อยู่อยู่แล้ว Cold Plus on อยู่แล้วเป็นโหมด Cold เอา ห้าร้อยมิลลิลิตรเลยนะฮะเมื่อกี้มันไม่ได้แตะเลยนะขอแค่ one touch that's all ครับกดเข้าไปรู้เรื่องเลยนะฮะเขาก็จะเติมให้เลยห้าร้อยมิลลิลิตรแล้วบอกเลยนะ คราวนี้พิเศษมากมาแบบหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรด้วยเพราะว่าเข้าใจครับบางคนอยากได้เครื่องดื่มที่แบบว่าไม่ได้ต้องว่าแก้วใหญ่แก้วโตมากนะครับก็ได้เหมือนกันแต่คราวนี้เพราะว่าแบ่งเป็นสอง portion นะก็เลยเป็นห้าร้อยมิลลิลิตรเลยนะครับ เนี่ย one touch แบบนี้มันสะดวกมากแล้วคือ just drink คือแค่ดื่มแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้เลยอย่างสองคนนี้ก็ชอบจะแน่ ยืนพูดอยู่คนเดียวหันไปได้หวานเจี๊ยบเลยนะฮะเนี่ย นี่ใส่เรียบร้อยแล้วโอเค จบเรียบร้อยง่ายไหมครับทุกคน ง่ายมากง่ายมากอ่ะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ
เมื่อกี้คือพี่แบมแค่กดปุ่มเดียวเลยใช่ไหม
ปุ่มเดียวรู้เรื่อง
ปุ่มเดียวแล้วก็รู้เรื่อง
ใช่
เย็นเฉียบ
น้ำเย็นใช่ใช่เป็นน้ำ Cold Plus นะครับซึ่งเป็นเป็นฟังก์ชัน
เย็นมากเลยค่ะ
Cold Plus ที่เขาจะ maintain ความเย็นได้อย่างคงที่แล้วก็ได้ปริมาณที่เยอะด้วย
อ่า โอ้ดีเลย
คือปัญหาของเครื่องกรองน้ำหมายถึงว่าก่อนหน้านี้หรือที่เรารู้รู้รู้กันเนี่ยก็คือแบบว่า คนแรกๆที่กดนะครับมันจะได้น้ำเย็นมากหลังๆอาจจะไม่ค่อยเย็นเท่า
อ่ะใช่ค่ะ
เนอะเพราะเขาทำความเย็นได้ไม่ได้เร็วแต่นี่เขามีระบบเบื้องหลังของเขาครับในการแบบแยกฟังก์ชันเรียบร้อยเลย
ครับผม นี่ เทคโนโลยีใหม่
ใช่แล้วอาเติมเรียบร้อย
อ่า อ่าเติมเติม
ท็อปปิ้งใส่ได้เลยครับ
ค่ะ โอเค
นี่ เออสนุกกันไปนะฮะเมื่อกี้ได้ฟังจากทั้งสองคนแล้วนะครับว่าการดื่มน้ำสำคัญมากและจริงๆเชื่ออยู่แล้วว่าทุกคนทราบกันดีว่าการดื่มน้ำสำคัญแต่การดื่มน้ำที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ไม่ต้องไปแบบสนใจอะไรเขามากเขาก็มีคนคอยดูแลจัดการโคดี้มาเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของความสะอาดเรื่องของคุณภาพของน้ำอุ้ยได้มาแล้ว
ครับ เสร็จแล้วครับพี่ครับ
เสร็จแล้วครับ ไหนๆอวดหน่อย
นี
โอ้ยสวย่มากโอเคถ่ายรูปสักหนึ่งกลุ่มถ่ายรูปสักหนึ่งกลุ่มเชิญเลยครับเชิญเลยครับเห็นว่าทำง่ายๆครับทำง่ายๆอยู่ประเทศไทยแบบนี้ร้อนๆตลอดทั้งปีนะฮะก็ทำเครื่องดื่มแบบนี้มี Coway อยู่ที่บ้าน Coway Prime กดปุ่มปุ๊บ อืม
ไม่มองนานพี่
เออ
ผมหวั่นไหว
<laughs>
แค่นี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อแบบว่าเสิร์ฟอ๋อแบบนี้อ่า น่ารักมากนี่ ขอบคุณมากครับ น่ารักสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ไปชิมด้านล่าง <laughs> ได้ส่วนตอนนี้
ค่ะ ง่ายมากเลย
ได้
เรามาขยับมาทางด้านนี้นิดนึงนะอ่ะปรบมือให้กับเครื่องดื่มเมื่อสักครู่นี้ด้วยไปทำตามกันได้ไปทำตามกันได้
ครับ เย้ ไปทำตามกันได้ง่ายๆเลยเมื่อกี้มี
มี Coway Prime อยู่ที่บ้านนะฮะกดปุ่มเดียวได้แบบโหมด
ใช่
Cold Plus นะครับแล้วก็ทำเครื่องดื่มตามใจชอบได้เลยอุ้ยอุ้ย
ครับ ครับผม
ขอถามนิดนึงมีมีชื่อเครื่องดื่มคิดไว้ไหมฮะ
อ่า เออชื่ออะไรดีล่ะ
เมื่อกี้เหรอเออเออขอแบบสดๆเลยก็ได้อะไรก็ได้ครับ
ของคิมเป็นบลูบี
บลูบี
เขาเรียกว่าบี
อ๋อเรียกว่าบี
โอเค เขาเอาตายแล้ว
ลูบี
พิงกลี่แล้วกัน
อ๋อ
พิงกลี่เมื่อกี้มันออกแด งผสมผสมผสมชมพูชมพูแล้วเขาชื่อคิมเบอร์ลี่ไงก็เลยเป็นพิงค์ลี่อ่า
โอเค ปรบมือให้กับชื่อทั้งสองคนด้วย นี่ขนาดคิดสดนะเนี่ยชื่อแบบว่ามาไวแล้วก็มีความหมายที่ดีมากๆด้วยนะครับอ่ะเดินทางมาถึงช่วงท้ายกันแล้วหรือเราจะมานั่งอัปเดตกันต่อดีฮะเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนไม่มีอะไรถามแล้ว
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ให้ถามตรงนู้นนะฮะสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองท่านได้ฝากอะไรก็ได้ครับฝากทิ้งท้ายวันนี้มี
ครับ
MK แฟนๆมาเยอะเลย
เยี่ยมเลยฮะอยากฝากแฟนๆนะครับผมล่าสุดก็น่าจะเพิ่งให้เห็นกันนะฮะที่ลงโฆษณากันไปก็คือผลงานใหม่ล่าสุดของเราทาง เอช บี โอ ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นรายการ
หมากคิม
ใหม่ของเรา
and เชฟ
มาคิมแอนเชฟ
โอ
ค่ะ
ก็คือถ้าใครยังไม่เคยเห็นเราในรูปแบบการทำอาหารหรือว่าเข้าครัว
้
ในรายการนี้ก็จะได้เห็นแบบเต็มๆเลยว่าเราทำอาหารกันเป็นยังไงจะทะเลาะกันยังไงจะแบบหน้าที่ใครหน้าที่ใครอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนที่ถ่ายทำก็สนุกมากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เออก็อยากรอดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยทางช่อง
อ่า
เอช บี โอ ครับ
ครับผมใน
แล้วก็
ในในรายการอาจจะเห็นว่าใครเป็น Executive Chef ใครเป็น Sous Chef นะ
ใช่
ใช่
แต่สนุกแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างใหม่ใหม่หมดแล้วก็เราไม่รู้มาก่อนว่าเราต้องเจออะไรบ้าง
เดี๋ยวก็รู้
อ๋อ
กับกับเทปเทปนั้น
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเป็นเซอร์ไพรส์ทุกเทปเลย
ใช่ เซอร์ไพรส์
รอดูครับรอดูครับ
ครับผมส่วนละครส่วนละครของบี
อะไรอีกครับ
อ๋อละครเรื่องสืบลับหมอระบาดก็ใกล้จะ on air แล้วค่ะน่าจะได้ชมเดือนหน้านี้แล้วค่ะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ คิดไม่ออก
อะไรอีก มีอะไรอีก
มี มีอะไรบ้าง
ของเขาของเขาก็มีละครเหมือนกันครับผมทางช่อง สามสิบสาม ครับเรื่องว่าจนกว่าจะได้รักกันนะครับก็น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้แหละนะฮะถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ไอ จี ของพวกเราด้วยที่ จะมีการอัปเดตเรื่องราวต่างๆในทั้งทั้งเรื่องงานแต่งทั้งเรื่องรูปภาพในงานหรืออะไรก็ตามแต่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม สุดยอดมากๆแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ
เช่นกัน
ค่ะเช่นกัน
เช่นกันครับ
ดีใจที่ได้ร่วมงานวันนี้แล้วก็
เช่นกันครับ
ขอให้ happily ever after
เช่นกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับหมากปริญและคิมเบอร์ลี่
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะฮะเดี๋ยวถ่ายภาพกับท่านบริหารกันนะครับผมโอกาสนี้ขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีครับ Managing Director of COWAY Thailand Mister Park Chun Yong ขอเสียงปรบมือกับท่านบริหารด้วยครับ เชิญเลยครับ และท่านที่สองครับ Mister Im Cha Song Chief Operating Officer ครับ รวมถึงคุณพิมอาภาวัฒนพานิช Marketing Manager เรียนเชิญครับ และเรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ Mister Hong Song Min Chief Service Officer และโคดี้ผู้เชี่ยวชาญด้านบริการด้วยครับ อันนี้ช็อตที่หนึ่งครับเชิญพี่ๆช่างภาพได้เลย มีทั้งหมดสองช็อตด้วยกันนะครับทุกท่าน ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาครับวันนี้กับงานของ COWAY นะฮะ Special Guest สุดน่ารักสุดสวยหล่อเป็น Perfect Couple หมากคิมครับวันนี้ได้มาอัปเดตชีวิตให้ได้ฟังกันนะฮะน่ารักมากๆตั้งใจกันทำทุกๆอย่างทั้งการงานเรื่องของความรักเรื่องของงานแต่งเรื่องของเรือนหอแล้วก็อีกมากมายเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มาทำเมนูสุดพิเศษด้วยนะ ก็แน่นอนครับได้ Coway Prime นะครับเป็นเครื่องกรองน้ำแบรนด์เครื่องกรองน้ำอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีใต้ครับอยู่ในไทยมาอย่างยาวนานด้วยเป็น feel แบบ subscription base ว่าดูแลทุกอย่างให้ทุกคนเลยนะครับเรื่องของการทำความสะอาดเครื่องก็ทุกสองเดือนไปให้ถึงที่บ้านเลยนะฮะนัดหมายให้ด้วยแล้วก็เปลี่ยน ไส้กรองนะฮะ สบายๆเลยทุกๆสี่เดือนนะครับ อันนี้ช็อตที่หนึ่งนะฮะใช้เวลาสักครู่ครับเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลย ขอบคุณครับเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีครับ Please remain on stage and I'd like to invite onto the stage Chief Financial Officer Mister Choi Sung Tan as well as Chief Technical Officer Mister Choi Yun Jin. โอเคครับตามร่วมช็อตนี้ด้วยนะฮะโอเคครับขออนุญาตแจมในช็อตนี้ด้วยนะฮะ Mini heart ไหมครับทุกคนอ่า mini heart กันสักหน่อยฮะ <laughs> เชิญครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีครับ ขอขอบพระคุณท่านบริหารครับ Thank you all our executives ขอบคุณครับ เอาถ่ายหันหลังไปเหรอฮะได้ได้ครับเชิญเลยครับประมาณนี้เดี๋ยวให้ทีมช่วยดูให้นะครับ ขอลงไปสักช็อตหนึ่งนะฮะขอบคุณมากเลยครับ โอ้วันนี้พี่หมากพี่คิมดีใจมากๆนะฮะแฟนๆมากันเยอะมากแบบเพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าตั้งแต่ขอไปนี่เป็นงานที่แบบใหญ่ที่สุดเลยก็ต้องขอบคุณ COWAY ด้วยนะครับที่ทำให้ ได้มาเจอกันแบบนี้นะฮะได้มาใกล้ชิดกัน โอ้ติดตามผลงานเลยนะฮะการเป็นเชฟคิมเชฟหมากนะฮะรอติดตามกัน นี่ภาพนิ่งเลยเดี๋ยวมีวิดีโอต่อด้วยนะฮะสักครู่เดียว น่ารักมาก โอเคเรียบร้อยครับเสียงกรี๊ดดังมาอีกหนึ่งครั้งครับ Mark คิม ดังอีกดังอีกดังอีกวู้ ขอบคุณครับ แน่นอนครับทั้งสองคนยังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชน